ลำบากกับการเลือกกลิ่นน้ำหอมกันอยู่ใช่ไหม หรือคนที่กำลังจะเริ่มใช้น้ำหอมแรก ๆ เรามีทางออกให้กับน้ำหอม LAB PARFUMO ซึ่ง LAB PARFUMO มีน้ำหอมหลากหลายกลิ่น และมีหลากหลายสไตล์ให้คุณได้เลือกใช้เลยครับ สำหรับกลิ่นแรก Secret of Peach กลิ่นนี้จะเหมาะสำหรับสาย fruity ห้ามพลาดเลย เป็นกลิ่นที่ช่วยเสริมความสดใสร่าเริงและดูขี้เล่นในตัวคุณ กลิ่นที่2 Sicilia กลิ่นที่ส่งเสริมความเป็นธรรมชาติ สดชื่น สบายๆสำหรับคนที่เริ่มใช้น้ำหอมแรกๆเนี่ยเหมาะมากเลยครับ กลิ่นที่3 Zeus จะเหมาะสำหรับคนที่ออกแนวสุภาพสุภาพออกงาน ให้ความเป็นทางการ และยังแฝงไปด้วยความเซ็กซี่ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆ กลิ่นถัดมา Senorita กลิ่นนี้เหมาะสำหรับสาวๆเซ็กซี่เซ็กซี่แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความน่ารักขี้เล่น เปรียบเสมือนกับผ้ายับที่พับไว้ ต่อมาเป็น Never Blue กลิ่นนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อน เพราะเป็นกลิ่นที่ทั้งสปอร์ตและสดชื่น ยังปลุก energy ในตัวคุณด้วย สาวๆ หนุ่มๆ ออฟฟิศเนี่ยใช้กันเยอะเลยกลิ่นนี้ และ La Belle สำหรับสายน่ารักแบ๊วๆน่าทะนุถนอม มีความอ่อนโยน ต้องกลิ่นนี้เลย La Belle เหมาะสำหรับลูกคุณ และกลิ่นสุดท้าย Dream Island ความสดชื่นเท่สปอร์ตอย่างมีคลาส กลิ่นนี้ได้รับความนิยมและมีเสน่ห์มากๆ